ข้าวขอน้ำนคือเอ่อน้ำปน,น,นะน,นี่เ่พยันนะพยันนะเอาขึ้นบนเก้าอี้นั่นไ,ไม่ดีวัอย่าวาง่างนี้ดิน้เดนันเอออย่าเอาของแบบนี้มาวางแบบนี้น <c oughs> อ่ะคุณยอนเตรียมเดี๋ยวให้อาจารย์ฉันน้ำก่อนเตรียมถือปัจจัยไว้คนละร้อยพอและมีเวลาเพียงเดใช้ความไวนะไม่ต้องนั่งนะ โยมมาถึงปุ ừ, à, à, ó, à, ối, ối, ๊บรับจากอาจารย์เลยเนี่ยไปต่อในเรืยองไปต่อในเรื่องเอาสองร้อยเลยเหรอเดี๋ยวอาจารย์เอาร้อยยังก่อนโยมคนละร้อยก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเอ็ดโยมคนนั้นทำไมได้สองเซทก็ไม่รู้ว่าโยมใส่สองร้อยไงเดี๋ยวบอกว่าอาจารย์แจ้ลังไม่ตรงน้ำน้ำน้ำแนวเครื่อเดิมผู้หญิงที่ไหนครับเนี่ย โอ้โหร,รุงนี้ไปในกรุงเท่รู้จักว่าจะกลับจากนี่เตรียมนะตรงนี้ต้องเปิดทางเปิดทางเลยเปิดทางเลยไม่งั้นโยนเขาเหยียบโยนนะต้องเดินออกโฟออกเนาะขออนุญาตน้ำน้ำมาถวายพระการย์กวันเล็ดอันนี้ตั้งแต่งกเสครั้งใหญ่ก็เมื่อตอนลูกนีเมิตเทนั่ คุณโยมอาครับถวายอาก็แบบถวายนะครับขออนุญาตถวายไปแล้วจังหวะแล้วมึงก็พาผมไปอาขอผู้ช่วยใครเข้าไปตรงนี้สักท่านหนึ่งมานั่งตรงนี้เข้าไปกับกระปองเอาออกมาไว้ข้างนอกท่านกับกระปองมงเลยพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าจัง บนนี่แหละครับเดี๋ยวเขาทำบุญมาคนละร้อยทุกคนจะมือเปล่าแต่ตังค์เขาตะ้องหมดเลยอาจารย์บารมีหลวงปู่ครับอามาโยอะอาเจ้าหน้าที่จัดจัดเลยจัดเลยจัดเลยอย่าลืมกระจัยใส่นะเห็นนะเอ้าตะ้องมีหลายตายอมล้วแต่เรายอมขึ้มายอมเดินมาทางนี้ยอมเดินบนมาในยครเดินออกมาเดินออกมาทางนี้ มีเวลาคพึ่งชั่มมองคุณยมภาวนาไว้ในใจเวสัพกุสากเวสพพุสาหรือจะภาวนาคำว่านักสิกวังธรรมามะอาอุนะท่องได้ไหมเอาเอาเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนลองว่าตามนะนักสิกวังธรรมามะอาอุ นสิวังพระมามะอาอุนสิวังพระมามะอาอุภาวนาไว้อย่าเวืสักพุสักเล็สุสักใดแต่นสิวังพระมามะอุนี่แน่นอนเดี๋ยวทางกองบุญข้างเดี๋ยวสักครู่นะโยมเข้ามาก่อนโยมเข้ามาก่อน เดิเลยนะครับเดิดิเลยไม่ต้องเตรียดครับไม่ต้องเตรียมนะครับไม่ต้องเตรียมเข้ามาออเลยนะออกไปเลยนะครับออกเลยเร็วมันจะได้ไม่ติดขัดจราจรออกไปนะครับออกเลยได้แล้วไปมือแล้วออกเลยไปอออกเลยไหล่ไปออกไปทางหลังก็รอไปตรงไหนตรงไหนแล้ว ตรงปัจจัยไม่ถึงนะครับก็ยื่นให้ทางยืนในจ้าหน้าที่ไก็ได้เราเลื่อนเลเลื่อนเแล้วนะครับอยากคุณโยมเดินหน้ามาเดินหน้ามานะเดินหน้ามาไม่นั่งนะไม่นั่งนะเราใช้ใจเราใช้ใจใช้จิตเรายืนได้ไม่เป็นไรยืนได้เรายืนเลยครับไม่ต้องนั่งมันจะนั่งเป็นไรยืนเลยยืนอยากเดินอลไรอะเดินออกเลไรอยากมาทังนี้ก็ได้จะมาพรุนี้ก็ได้บนรถเราเดินึงนเลย การใเราแส่ิให้เารนทนะครับเปนตนดันนะครับเาหาที่รับนะครับเรมจะลตัวแล้วครับเดินรัวเร็าเร็วเรวร็ทเร็ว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 า น้าข่อขันพานโทเจริญพรคุณยอมเดี๋ยวรอสักครู่นะสำหรับขันพานโทให้คุณยอมรอสักครู่เพราะคนนี้แก่อ่ะนะแล้วส่วนแต่งล้างน้าแต่งล้างทั้งหมดเนี่ยลงชื่อจองไวน้นะแต่งล้างทั้งหมดนี่ลงชื่อจองไว้ ญาติโยมท่านใดแต่ตอาตมาแนะนำนะท่านมีแต่งล้างไปเนี่ยให้ไปแขวนตรงชายมุมชายคาบ้านนะหรือก็หน้าประตูบ้านก็ได้แ,แนะนำเนออี่ยรอโอนก็ตั้งยอดฟังให้ฟอนก็ได้ ะนยอดเข้ไปจะได้จองหยุดให้พรตลอดเลยฮะโน่นเลยจองเต็งหลังจองเต็นท้งเลยการตรงจุดแรกเิน เอวานพระเ้ขอเ่วยเทพเวางหลายจงเป็นฤๅไมดแหลกต่างนานา ศีล g อรับบรรพบุรุษเลยนะครับเป็นหน้าาก่ไปในครั้งนี้ทําในเวรหลายจนอโหติกรรมทุกขออโหตอ ถ้าคุณโยมท่านใดมีความปรารถนานะที่ทำบุญน,นะที่ท่านพระอาจารย์แจ้กำลังแจกอยู่นะนะ่ะถ้าคุณโยมปรารถนาท่ายานะาันก็บอกกับท่านนะว่าโอ้แจกคนละพันเลยเพื่อเนาะโอ้ใส่ขวานตั้งได้โยมใส่ขวาตั้ง งานได้รับคนรับพันสัมพันสายสร้อยเทวเวสุวรรณแคจะรับผ้ายันก็มีอยู่ตรงที่อาจารย์นะตรงที่พระจารย์นั่งอยู่มีผ้ายันแก่ด้วยนี่ะตามเสียงพระชาร์ัมพันเห็นไหมรับแก่รับกับมือแะทางเพจทางเพจสองอนแชนแนลและประชาสาัมพันธ์ไว้ว่ารับกับมือจริงๆ อย่ารับกับมือของอาจารย์แกอย่าอธรษฐานตะวันอิทิเตทรจากวัดน้อมประชาสรนรับประกันคุณยอมแน,น่นเนนี่สาธุสาธุอย่าบุญศรัทธานุโมตนาน ร้อด <üman> ้วยนะครับถ้าดันมามุ่งกันอะทำไมมันร้อนนะครับก่อนทีนั้นเรามาเป็นแถวนะครับแบมือเล้วครับแบมือเลยแบมือเลยนะครับแบมือเลยอาณนี่ออกเลยอไม่ต้องนั่งนะครับนืครับไม่ต้องนั่งนะไม่ต้องนั่งนะไม่ต้องนั่งนะรุกยากนะ ข้างหลังเหยียบเดินเลยเจ้าเดินเออนั่นแหละนั่นแหละรอบนี้ยังแจกไก่สร้อยอยู่นะถ้าถ้าต้องการพายังก็บอกอนุญาตเลยเนาะโอ้โหที่เลิกงานแล้วมาเลยนะพวกนี้บอกเพื่อนๆให้มาเยอะๆนะพวกนี้แจกอีกแล้วพวกนี้แจกอีกไม่อั้น

ไม่ต้องง้างครับไม่ต้องง้างโยไม่ต้องมาลุกขาเลยข้างหลังติดข้างหลังติดีอาจารย์อาาจรย์ไม่ได้นะำไม่แอรเดี๋ยวอาจารย์ท่านนั่นร้อนผมไม่ร้อนนีขยับพัดลมมาพัดลมให้น่อยพัดลมหน่อยน่อยะดูพัดลมมาข้างหลังอแยกกันให้โยนค่อยๆจับให้ดีจับให้ดีโอ้ยไม่ได้นะครับอาจารย์ร้อนนะครับร้อนรดูพัดลมให้หน่อยนะพัดลมให้หน่อยแล้ว ดี๋ยวพมาเันนะอย่างเมมาไม่ต้องดันนะถ้ารงักมลยือเปียนเลยแล้ว่อจมืออย่าลืมโยนทักใจใส่บห้อกก่อนนะโวเป็นห่วงยเนี่ยลัวได้ไปฟรีๆคนอื่นเขาใช้แล้วเขามีลิต์เอออะๆๆๆๆปวดพยมหน่อยน่เียวน

ก้าเดินผ่านเดินเดินเดินมือแล้วก็เดินผ่านเลยนะม่ต้องนัีงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายนะแม่เนาะคุณแม่เอาก่อนก็ไค่อยถ่ายเนาะอันนี้ดแจงังไงไปริมไปเรไปเมไปเ่ไปเริไปเริ่มไปเริไปเไปเิ่ยไปเริลมไปเริ่ไปเริ่ไปเริ่มไปเริมไปเมไปเิ่ไปเริ่ยไปเ่ไเิมไปเ่มไปเริ่ไ่มไปเ่ไปิไเไปเรไไปเรไไป ปัดไกขกลัอยนะนหลังนี่ครับจกับ้ไมองเด้ปกนเดินเลยพี่เดินเลยครับเดินเลยไม่หันกลับได้ไปแล้วไม่หวนกลับนะครับเดินเลยเดินไปเลย เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้มาเรื่อเรื่อยเลยต้องหน้าไม่ต้องหน้ายืนรับยืนรับไม่ต้องหน้า20นาฬิกา36นาทีอย่าลืมปัดใจใส่กับพ่อด้วยนะให้เจ้าพี่สมใจให้เจ้าพีด้วยย่นไปย่นเลยตีตเดินเดินไปข้างนอกไปข้างนอกโซยเป็นแจกข้างนอกเลยทางไหนตีทางไหนตียบาแจงเป็นแจกข้างนอกไปครับ เอาละจะจุดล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 ะเดี๋ยวปิดละอาจารย์แย่อาจารย์แย่นะไม่ไหวละเด็กตรงนี้เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนปิดก่อนจ้าเพราะอาจารย์จะต้องเดินทางกลับนะโค้งสุดท้ายที่นุ่งเด็กสีชมพูนี่คือคนสุดท้ายแ้วน้องก็มีนะพี่แล้วปิดเลยข้างหน้าข้างนี้ข้างหน้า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 เลยข้างหน้าเไปข้างหน้าเลยครับหน้าเล เดินไปข้างหน้าเลยกันเดินไปข้างหน้าเดินเดินเดินเขาแจกอยู่นะครับอาจายไม่ไหวแล้วคอัจาัย์ใจเลยตะคอกเลยนะปัจจัย์ใจเลยตะคอกเอาแค่เด็กที่อุ้มเด็กสีชมพูนะเออมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์เขาเป่าหัวให้พิเศษคนสุดท้ายนี่ใส่พุทสีชมพูด้วยเป็นลูกหลานพระเวส นี่คุณแม่ี่ยนะครับนี่สุดท้ายก็คนนี้เป่าหะคนนี้หน่เยคนสุดท้ายนี่แหละเอาละศัพเจ้าหน้าที่รับจอาจา์เร็ว อายพ่อโย่พ่อหนาโยมแม่ทองเรื้อมาครับมีเผื่อผอาเมีอะไรที่ครับ่อยไปรับข้างหน้า่อยไปรับข้างหน้าอันนี้พูาอารย์เขาจะคุยกันจะพาดแล่อบนายโยพ่อหน้าตอนนี้ข้างหน้าี่เลยโยมแม่ทองเตื้อตอนนล้อยู่ไหน นี่มีอีกโยมพ่อหน้ามีอาจารย์จะกลับแล้วแกขอโยมพ่อให้หมดทีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกแม่พูดยี่หน่อยเลยจ้ะไม่จัดอะไรกันอันนี้อันนี้เป็นน้องแม่ผู้หญิงที่ทรางโบหมด